เย็บง่ายใส่สวยช่องสำหรับคนที่ชอบตัดเองเย็บเองใส่เอง คลิปนี้จะพาวาดแพทเทิร์นเสื้อเด็ก สาม เดือนแบบง่ายๆค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาอีกเรื่อยๆค่ะ ถ้ากดแล้วไปชมกันเลยค่ะ วัดจากริมกระดาษด้านบนลงมานะคะ สี่เซนติเมตรครึ่งค่ะ มาร์กจุดไว้ให้เรียบร้อยค่ะ คอลึกและคอกว้างก็เท่ากันนะคะ คือ สี่ เซนติเมตรครึ่งค่ะ แล้วจากคอกว้างก็จะวัดออกไป สี่เซนติเมตรครึ่งเช่นกันนะคะ เด็กตัวเล็กอยู่ช่วงไหล่ยังไม่กว้างค่ะ ได้คอกว้างกับคอลึกแล้วก็ วาดคอได้เลยค่ะ วาดโค้งเส้นคอได้เลยค่ะ เสื้อเด็กตัวเล็กช่วงไหล่ยังไม่กว้างนะคะ ใช้ที่ สี่ เซนติเมตรครึ่งค่ะ แล้วก็วัดลงมา หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ ขีดจุดไหล่กับ คอกว้างได้เลยค่ะ วัดลงมา สี่จุดห้า เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ ลากเส้นเชื่อมกับจุดคอของชิ้นหน้านะคะ ตรงนี้วัดจากจุดคอลงมาแม่นุชใช้ที่ สิบสาม เซนติเมตรครึ่งนะคะ แล้วก็แบ่ง สิบสาม เซนติเมตรครึ่งให้เป็น สี่ ส่วนเท่าๆกันค่ะ ก็ประมาณ สามจุดสี่ มิลหรือ สามจุดสาม มิลครึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็ทำระยะความกว้างเท่ากันนะคะ แล้วก็ขีดเส้นเชื่อมหากันค่ะ ใช้ที่ สามจุดสามห้า เซนติเมตรนะคะ แต่ละช่องนะคะ ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ แต่ว่าที่มนุษย์เขียนในกระดาษจะเป็น สามจุดสองห้า ซึ่งมันก็จะขาดไปนะคะ ดังนั้นก็ อ่า ขอแก้ไขนะคะ คือแบ่งได้โอเค แต่ตอนมนุษย์เขียนอะมนุษย์เขียน ไม่ตรงนะคะ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว ตัวนี้เราจะทำให้เป็นตัวสำเร็จที่มีความความกว้างของรอบอกอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็คือจะกว้าง ห้า ห้า นิ้ว ข้างเดียวก็คือกว้าง ห้า นิ้วนะคะ แล้วก็เอา ปากนกแก้วมาช่วยวาด โค้งวงแขนนะคะ เด็กเล็กๆก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องบ่าก็ได้ พยายามหามุม ที่ดูโอเคแล้วกันนะคะ จะสังเกตว่าถ้าเป็นเสื้อเด็กเล็กเนี่ย ตรง วงแขนเนี่ยไม่ได้โค้งเว้าอะไรมากมายนะคะ เสื้อบางตัวที่เราซื้อมาดูแทบแบบ อ่า เป็นเส้นเฉียงเฉียงเลยด้วยซ้ำไปนะคะ วาดเสร็จแล้วก็ วาดจากจุดใต้วงแขนลงมาค่ะ ความกว้างก็คือเท่ากันนะคะ อยู่ที่ ห้า นิ้ว หรือ สิบสอง เซนติเมตรครึ่งเท่ากันนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถต่อความยาวเสื้อลงมาได้นะคะ แต่ที่เราต้องแบ่งเป็นสี่ช่อง เล็กๆเนี่ยเพื่อจะได้ วงแขนที่ไม่ต้องกว้างเกินไปสำหรับเด็กเล็กนะคะ อันนี้มนุษย์จะเอา ความยาวเสื้ออยู่ที่ สิบ นิ้วครึ่งนะคะ ถ้าใครว่าเออ ไซส์เนี้ยความยาว น้อยไปอยากเพิ่มก็เพิ่มได้ หรือว่าใครจะบอกว่าเออมันยาวเกินไปเราจะลดก็ได้นะคะ ตรงนี้เราปรับได้ ชิ้นหน้าก็ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงวงแขนเนี่ย ถ้าเราใช้ปากนกแก้ววาดแล้วเรารู้สึกยังไม่ค่อยถูกใจนะคะ เราสามารถที่จะมาปรับเส้นวงแขนนี้ได้นะคะ เราสามารถขยับเข้าขยับออกได้สำหรับเส้นบ่าตรงนี้นะคะ จุดบ่าแล้วก็เส้นวงแขนตรงนี้ค่ะ วัดวงแขนได้แล้วเราสามารถวัดตรวจสอบวงแขนได้นะคะ อันนี้ก็จะไม่ใหญ่นะคะ จะอยู่ที่เนี่ยค่ะ สี่นิ้วครึ่งนะคะ วงแขนสำเร็จก็จะอยู่ที่เก้านิ้วอะค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าใหญ่ไปนะคะ ลูกเราไม่ได้เจ้าเนื้อมาก ใหญ่ไปเราสามารถปรับให้เล็กลงกว่านี้ได้นะคะ แต่ถ้าวัดอีกเส้นหนึ่งเส้นด้านล่างนะคะ ที่เป็นเส้นประก็จะกว้างขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณเก้านิ้วครึ่งนะคะ เส้นนี้ค่ะ ก็จะมีผลนะคะ ความกว้างมีผลต่อ อ่า ระยะวงแขนนะคะ เขียนเอาไว้นะคะ สำหรับคนที่อยากจะทราบว่าแต่ละเส้นคือเส้นอะไรนะคะ คอบ่าอกค่ะ ส่วนด้านล่างนี้ก็เป็นความยาวที่เราเพิ่มเองนะคะต่อไปมาทำชิ้นหลังกันค่ะ คอกว้างเอาเท่ากับชิ้นหน้าเลยนะคะ วัดออกมา สี่เซนติเมตรครึ่งค่ะ มาร์กจุดไว้ แล้วก็วัดจากคอกว้างออกไปอีก สี่เซนติเมตรครึ่งนะคะ ส่วนคอลึก หนึ่งเซนติเมตรค่ะลงมาจากจุดไหลนะคะ หนึ่งเซนติเมตรค่ะ แล้วก็ขีดเส้นเชื่อมกับคอกว้างนะคะ ต่อไปที่อกนะคะ มาร์กจุดไว้ที่ ห้า นิ้วนะคะ ด้านล่างนี้ก็เช่นกันค่ะ ตรงนี้เราสามารถปรับได้นะคะ สามารถขยับเข้าขยับออกได้เช่นกันค่ะ